สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World เอาชีวิตรอดนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับอยู่กับเกมมือถือ Chimeraland นะครับผมเป็นเกมแนว MMORPG ผสมผสานกับการเอาชีวิตรอดแล้วก็ Open World นะครับคลิปที่วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำถึงการล่าบอลขนาดใหญ่กันนะครับหรือว่าเป็นพวกบอสเบฮีมอสนั่นนะครับอ่าพวกตัวใหญ่ๆนี่นะพวกนี้นะครับถ้าเราไปล่าบ่อยๆเนี่ยเราจะได้รับพวกอุปกรณ์นะครับนี่ที่เป็นของระดับ tier เก้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหวนเป็นหน้ากากนะครับหรือว่าเป็นสวมใส่ต่างๆรวมถึงอาวุธด้วยนะแล้วนอกจากนี้นะครับก็ยังมี material นะครับที่ drop มาจากพวกเบฮีมอสพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระดูกนะครับ หนังขนหรือว่าอะไรต่างๆนะโดยเฉพาะเจ้าขนนี่นะ Chimera Beast Hide สามารถเอาไปแลกพวกของรางวัลที่อยู่ใน กิลได้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกเลือดของมันเนาะ โอเค การล่าเจ้าเบฮีมอสนะครับจริงๆแล้วเนี่ยควรจะมีของประมาณไหน ก็ถ้าสำหรับผมนะช่วงแรกๆที่ผมเริ่มล่านะก็มีของแค่ประมาณ tier หกนะครับพลังประมาณสัก แปดเก้าร้อย ขึ้นมานะครับอ่าก็เริ่มล่าได้แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้จำนวนสมาชิกเพื่อนๆนะครับ หลายคนหน่อยนะครับอ่าถ้ามี clan หรือว่ามีตี้ประจำล่าอยู่เนี่ย มันก็จะสบายนะครับ แต่พอหลังๆเนี่ยเราสามารถล่าได้โดยการจับคู่กับ buddy หนึ่งคนนะครับหรือว่าอาจจะทีมสามคนก็ได้นะเพราะว่าเวลาเราจับทีมไปสู้นะครับ อ่าของที่ได้เนี่ยมันจะเหมือนแชร์กันนะครับ อ่าเหมือนที่เราเคยดูในไลฟ์ของผมนะหรือว่าไลฟ์ของช่อง ออนเซวีนะครับที่เป็นคู่ buddy กับผมเนี่ยอ่าถ้าเวลาไป drop ของไปกันทีสิบหกคนสิบกว่าคนเนี่ย มันมีโอกาสที่เราจะไม่ได้ของเยอะมากนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปล่ากันดูนะครับแบบสองคนดูนะครับเป็น buddy ไปนะ เอาละออกเดินทางนะฮะโดยที่ การไปล่านะครับก็จะคล้ายๆกับตอนที่ไปเป็นทีมนะครับ คือ เราจะหาคนหนึ่งนะครับอีกคนหนึ่งก็จะคอย standby เพื่อ warp ตามนะครับคนที่เป็นหัวตี้นี่ จะนำนะ เอาละตอนนี้เราเจอเป้าหมายของเราแล้วนะครับ ก็คือเจ้า Grand Venus Fly Trap ตัวนี้เป็นตัวต้นไม้ดักแมลงนะครับ เลเวลสามสิบห้า โอเค แล้วก็สามารถเรียกเพื่อนได้เลยนะครับ ให้ วาร์ปตามมาได้เลย เพราะว่าถ้าเล่นในระบบ พี ซี เนี่ยอ่าพอตี้กันปุ๊บเนี่ย มันจะเปิดช่องแชทไว้ให้นะครับ สามารถแชทได้เลย โอเค สำหรับอาวุธที่ผมแนะนำว่าให้ใช้นะครับ ก็หลักๆเนี่ยจะเป็นอาวุธพัดนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวฮีลอย่างผีผานะครับ นะ ก็คือเครื่องดนตรีนะครับ แล้วก็ถ้ามีอาวุธที่ทำ damage ได้ดีก็จัดอีกสักหนึ่งอันนะครับ โอเค ลุย พยายามหาจุดอ่อนบอสให้เจอนะครับ แล้วก็ดู step ของเวลาออกท่าของมันนะนะ แค่นี้เราก็จะไม่ตายแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้เวลานานในการสู้ด้วย ถ้าเราเจอพวกแบบบอสเลเวลไม่เยอะนะครับ ฟันเข้าไป เออ โอ้โอทหารเรา guardian เรารู้สึกว่าเกาะเราเกาะไอ้ดาบ guardian เราจะแตก <laughs> ไม่เป็นไรยังไม่แตก อ่าบอสเริ่มออก skill เยอะขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้จะสู้ลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่า หนึ่งคือมันอยู่ริมน้ำ นะพอพลาดไปเนี่ยลงน้ำมันจะช้า โอ้แย่แล้ว อ่าเมื่อเราเลือดลดนะครับ ก็ให้เอาผีผามาสลับนะครับ หรือว่าจะใช้เป็นพัดก็ได้นะ โอ้ตอนนี้ damage บอสแรงมาก อ่ายิ่งถ้าเรามีคู่ buddy ที่แบบสั่งการกันได้นะ นะครับฮิวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เต็มเนาะ โอ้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 แย่แล้วนกเราตายนี่นะ ไม่ทันได้ดูเลย อ่าเราสามารถสู้แบบถอยออกมาก็ได้นะครับ เพราะว่าริมน้ำมันลำบากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เจออะไรเข้าไปนี่โอ้โหแล้วเราอยู่ในทุ่งหญ้าด้วย อ่าแป๊บเดียวพอเลือดเต็มนะครับ ก็สลับเอาอาวุธที่เป็น damage หลักกลับมาเหมือนเดิมนะครับ หรือจะใช้พัดก็ได้นะ พัดมันก็จะตีไปเติมไปเรื่อยๆได้นะครับ ว้าช็อตนี้ไม่โดนฮะ กลับมาใช้พัดบ้างนะครับ โอ้ปล่อยพิษมาอย่างนี้ ว้าจะเข้าปากมันแล้ว อ่ะก็ใช้เวลาในการสู้แป๊บหนึ่งนะ แย่ละเลือดเรา เลือดเรามีปัญหาแล้ว อ่าทีนี้ก็เปลี่ยนเป็น อีผามานะครับ กันตายไว้ก่อน <laughs> ซึ่งผีผาเนี่ยมันก็จะทำ damage ใส่เจ้าบอสได้พอสมควรเหมือนกันนะครับ อ่าเต็มแล้วปุ๊บสับดาบมา อยู่ที่ว่าถนัดอาวุธไหนนะบางคนก็ถนัดขลุ่ยนะครับแล้วแต่แล้วแต่ว่าสไตล์การเล่นจะเป็นยังไงนะผมพอดีช่วงหลังผมชอบดาบอันนี้ มันทำ damage ใส่พวกตัวที่อยู่สูงๆได้ดีนะครับ แต่ข้อเสียคือเราต้องเข้ามาวงในเลย บอสยังเหนียวอยู่ แต่ก็เหลือเลือดอีกไม่เยอะแล้วล่ะ พายุไป ฮึบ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  อ่าระหว่างที่เรากดสลับอาวุธนะครับจะสังเกตได้ด้วยนะมันจะมีทริคเกี่ยวกับเรื่องค่า stamina นะครับ นะมันจะฟื้นขึ้นมาครึ่งหลอดเลยนะถ้าเราเปลี่ยนอาวุธนะครับ เออ ไม่โดนฮะช็อตนี้ ไม่เต็ม ขอจังหวะหนึ่ง ทะยานฟ้า ฮึบ ไม่ขึ้น โอเคเราไปพายุถ่วงไปก่อน ปึ๊บโหตัวนี้ก็ ค่อนข้างถึกเหมือนกันนะเนื่องจากอาวุธเรายังไม่ได้เป็นสีม่วงนะครับก็จะทำ damage ได้ ยังไม่ถึงสุดเท่าไหร่ ทีนึง โอ้ยแย่แล้วเลือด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  อ่าต้องคอยเช็คเลือดนะครับนะถ้าเกิดมันลดแบบฮวบๆแสดงว่าเราโดน skill เพราะว่าบางทีเนี่ย เนี่ยอย่างนี้ <laughs> มอนมันบังหมดนะว่าเราไม่เห็นนะครับว่าวง damage มันขึ้นถึงตรงไหน มันก็เหมือนวัดดวงเสี่ยงๆนิดนึงนะ ยี่สิบหกฮิตไม่คุ้มเลย น่าจะสักสี่สิบ อ่ะไม่เป็นไรใกล้ตายแล้ว โอ้โหมือไปโดนปุ่มบนเฉย จังหวะนี้แหละ นี่ยี่สิบเอง อ่าใกล้จะตายแล้วเจ้าบอสนะครับ ก็ต้องใช้เวลาในการ ค่อยๆล่าเหมือนกันนะอ๋ออ๋อเลือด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  โอ้ ฮึบอ่าผัดขึ้นมั่ง โอ้ยแย่แล้วเลือดเรา ตั้งออกมาตั้งข้างนอกก่อน อ่าเรียบร้อยนะครับอ่านี่เวลาที่เราตีกันนะครับมันก็จะมีให้ดีคายหรือว่ากดทอยเต๋าเพื่อสุ่มนะครับ ก็ทอยทอยเต๋ากับเพื่อนไปนะครับโอ้ยมีไข่ drop ด้วย ไข่อะไรอ่ะ เอาละตอนนี้เราก็เจอบอสอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับที่ ค่อนข้างเลเวลไม่เยอะเท่าไหร่นะครับจะได้จบไวเนาะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยืดเยื้อยาวนานถ้าอย่างในตัวนู้นนี่ควรจะมากันหลายๆคนนะครับอย่างเจ้าแกนแพรอทนะแต่ถ้าอย่างเป็นอย่างแกนไวโลบนะครับก็พอได้เนาะ โอ้โหอยู่ไกลจัง โอเคอ่ะเอาปืนยิง เรียกมันมาก็ได้อ่ะ ยิงทุกสิ่งอย่าง โอ้ยเดินหนีไปเรื่อยเลย สนใจเราบ้าง นี่เอาพัดไป อ่าลืมบอกเรื่องบอสไปนิดนึงครับถ้าเป็นบอสที่อย่างเงี้ย ไม่มีชื่อต่อหลังว่า Full Magic Power นะครับพวกนี้เนี่ยตีแล้วได้ของ drop นะครับแต่ถ้าเราไปตีพวกบอสที่ขึ้นว่า Full Magic Power นะครับพวกนั้นเนี่ย จะ ไม่ได้ของ drop นะครับแต่ว่าเราจะได้เป็น อี เอ็กซ์ พี มาแทนนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะแต่จริงๆถ้าเกิดใครอยากปั๊มเลเวลตีตัวนั้นก็ได้นะ อ่าตัวนี้ก็ค่อนข้างง่ายนะครับ ใช้พัดอย่างเดียวเลยก็ยังได้นะครับแต่ เราก็ไปยืนบนนู้น แต่ว่าเพื่อให้เราจบเร็วนิดนึงนะเราก็สลับอาวุธนิดนึงได้นะครับ แย่ละติด ติดอยู่ในซอกหิน โอเคออกมาดีกว่า รู้สึกว่าจะไม่ค่อย work โอ้มีหมาป่ามากัดเราข้างหลังนี่เอง อ่ามันล้มแล้วนะครับอ่าอย่างนี้นะพอเวลาล้มแล้วเนี่ยเราสามารถสลับเป็นอาวุธอื่นได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราอยากใช้อะไรก็ใช้ไป ได้เลือดมานิดนึง อ่าส่วนพวกการเดียนกับสัตว์เลี้ยงของเรานะครับถ้าจะเอามาช่วยสู้เนี่ยแนะนำว่าหาตัวที่เป็นแบบบินได้หรือว่าถ้าการเดียนเนี่ยก็ควรจะติดอาวุธที่เป็นอาวุธโจมตีไกลนะครับ จะได้ไม่ต้องเข้าไปบวกแลกเนาะ เพราะว่าบอสค่อนข้าง damage แรงนะครับ โอ้ยอย่าโดนเต็มๆเลย ยื้อไหวไหมเนี่ย ไหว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  อ่าได้เลือดมาหน่อยนึง สับเป็นนี่บ้างนะ เขียนเต็มแล้ว อ่ามันล้มแล้วนะครับ <laughs> นั่นติด เขี่ยดิ้งออกมาก่อน ถ้าเกิดแต่ถ้าเอามาต้องระวังเรื่องเลือดนิดนึงนะ ถ้าเกิดมันจะหมดนะครับก็ต้องเก็บกลับเข้าไปให้ทันเนาะ โอ้ยอย่าโอ้โหโดนเต็ม การเดียนเราเรียบร้อยไปแล้ว โดนชุดใหญ่ไปเหมือนกัน <laughs> เจอชุดใหญ่ไฟกระพริบ เหี้ยแล้วติด <laughs> ต้องรอ stamina นิดนึง อดทนไว้โดนหนึ่งทีสองที จังหวะนี้แหละ เออ อ่าเรียบร้อยแล้วล้มนะครับ พลาด อ่ะก็ตัวหนึ่งจะใช้เวลา ในการล่าไม่ไม่น่าเกินสิบนาทีนะครับถ้ามาสักสองคนแล้วก็ถ้าเกิดมีของที่ดีกว่านี้นะเพราะว่าของผมนี่ก็แค่ ของระดับสีฟ้านะครับยังไม่มันยังไม่ได้ปนพวกอาวุธม่วงเข้ามานะครับ ถ้าเป็นอาวุธม่วงเนี่ย damage มันก็จะสูงกว่านี้เนาะ ก็จะจบได้เร็วขึ้นนะครับได้ของไปแลกได้มากขึ้นเนาะ เนี่ยพายุ ปึ๊บอ่าเรียบร้อยนะครับรอบนี้มี drop หมวกมาด้วย มีแผนสร้างของนะ แล้วก็หมวกหนังนะครับ อ่า bone sheep ด้วย โอเค อ่ะอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับสำหรับเรื่องการล่าพวกบอสระดับเบฮีมอสนะครับหรือที่เรียกว่ามอนจริงๆมันมันคือ อ่า monster อะไร beast สักอย่างนี่แหละ <laughs> สัตว์ร้ายขนาดใหญ่นะครับอ่านะครับในเกม Chimeraland นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้ละกันนะกับบรรยากาศสวยๆตรงใบเมเปิลตรงนี้นะครับอ่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับเกม Chimeraland นะครับไกด์ต่างๆนะครับแล้วก็ไลฟ์สดในช่องผมแล้วก็ช่องของคุณออนซีวีโดยที่ไลฟ์เนี่ยส่วนมากจะอยู่ช่องคุณออนนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของพวกเราไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ